โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมประธานเต๋าจัดให้ และวันนี้ผมจะสอนใช้ bot ซื้อยศ นะครับ
Oh my god.
ก็มันก็จะอยู่ในห้อง ซื้อยศที่นี่ อยู่ในหมวดหมู่ของซื้อยศที่นี่นะครับ โอเค และก่อนที่จะทำการซื้อยศโอนยศทำอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับ bot ร้านค้านะครับ bot ขายยศเนี่ย ให้เรามาเช็คสถานะของ bot ก่อนนะครับว่า bot ออนไลน์หรือเปล่า ก็จะอยู่ในห้องโซน bot นะครับ ก็อยู่ด้านบนสุดเลย เลื่อนมาบนสุด แล้วก็อย่าลืมเปิดการมองเห็นทุกห้องกันด้วยนะครับ แสดงช่องทั้งหมดตรงด้านนี้นะครับ กดให้เป็นติ๊กถูกอย่างนี้ ขั้นตอนแรกนะครับ เลือกดูยศก่อนนะครับ ว่าจะเอายศไหนผมจะเลือกเป็นยศ สิบแปด บวกนะครับ ซึ่งราคา สิบ บาท แล้วทีนี้ผมก็จะไปกดที่เติมเงินเข้านะครับ หลังจากนั้นเราก็กดเลือกประเภทช่องทางเติมเงินนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทางพร้อมเพย์นะครับ ก็จะมี สอง ช่องทาง มีทั้งพร้อมเพย์ทั้งซองอังเปาทาง True Wallet นะครับ ผมก็จะเลือกสแกนทางพร้อมเพย์ แล้วทีนี้ผมก็จะใส่จำนวนเงิน สิบ บาทครับ สิบ บาท เพราะยศ สิบแปด บวกมันราคา สิบ บาท โอเค กดส่งได้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้น bot มันก็จะส่ง คิว อาร์ Code ให้เราแบบนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้โอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็ทาง bot เนี่ยก็จะบอกว่าโอนแล้วกรุณาแนบสลิปที่นี่ เออเนี่ย ตรงนี้มันจะมีเวลาบอกนะครับ เหลือเวลาในการโอนอีก หก นาที
Oh my god.
โอเค แล้วผมก็จะส่งสลิปที่ช่องนี้นะครับ โอเค กดส่งได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้ bot มันก็จะตรวจสอบนะครับ โอเค bot มันก็จะแจ้งเตือนว่าเติมเงินสำเร็จ โอเค คุณ เอ็กซ์ เก้าสอง เนี่ย ได้เติมเงินยอดเงินคงเหลือ เก้าสิบ บาทนะครับ แล้วส่วนตรงนี้ก็เป็นยอดเงินในการเติมนะครับ ผมเติมเข้า สิบ บาท ก็ตรงนี้เลย อ่า แล้วก็จะมีหลอกแจ้งเตือนเติมเงินนะครับ ว่าผู้ใช้เนี่ย แอล แอล เนี่ยจำนวนเติมเงิน สิบ บาท ผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ ชำระโดยนัสลัน เวลาก็ตึ๊ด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 โอเค แล้วตอนนี้ทางเงินก็ได้เข้าแล้วนะครับ กดไปที่เลือกซื้อยศที่ต้องการนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะ ก็จะเห็นล้างตัวเลือกใหม่ กดไปทีหนึ่งนะครับ เพื่อ refresh อ่า refresh ยอดเงินนะครับ แล้วหลังจากนั้นกดเช็คยอดเงินด้วยนะครับ โอเค เงินก็จะเข้าแล้วนะครับ เก้าสิบ บาท แล้วก็ไปต่อกันที่ซื้อยศนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะซื้อยศ อ่า สิบแปด บวกแล้วกันนะครับ อ่า เขาก็จะบอกว่ารายละเอียดของยศ ยศ สิบแปด บวก แล้วก็ราคายศ สิบ บาทนะครับ ก็กดซื้อยศเลย หลังจากนั้นก็ อ่า bot ขายยศเนี่ยก็จะแท็กเรานะครับ แล้วก็บอกว่า เออ ได้รับยศแล้ว ยศที่คุณได้รับก็คือ สิบแปด บวกนะครับ จำนวนเงินที่ชำระ สิบ บาท ยอดเงินคงเหลือ แปดสิบ บาทนะครับ โอเค แล้วก็เรามาดูยศกันนะครับ ว่ายศเข้าหรือเปล่า อ่า กดตรงนี้แหละ โอเค เงินเข้าแล้วนะครับ ยศเช็คสลิปเนี่ย มันจะหายก็ต่อเมื่อเวลาตรง เอ่อ เวลาตรงไหนนะ เอ่อ เวลาหมดนะครับ เวลาตอนการเติมเงินหมด ยศเช็คสลิปมันก็จะหายไปอัตโนมัตินะครับ โอเค แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือเมนูโอนบทบาทนะครับ สามารถโอนบทบาทให้เพื่อนได้ด้วย สามารถขายบทบาทของเรา ขายยศของเราได้ด้วยนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นบริการโอนยศให้เพื่อนนะครับ หากโอนยศแล้วจะไม่สามารถรับยศคืนได้ โอเค เออ ผมลืมอีกอย่างหนึ่ง หลังจากที่เราได้ทำการซื้อยศแล้วนะครับ ให้มากดเซฟยศทางด้านนี้นะครับ ปุ่มเขียวๆนะ โอเค กดเซฟยศปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเราได้เซฟยศไว้แล้วนะครับ จะมียศ เอ่อ ยศยืนยันกับยศ สิบแปด บวก แล้วก็ยศเช็คสลิปนะครับ
Oh my god.
ยศ เช็คสลิปเนี่ยมันจะหายไปเองนะครับ โอเค แล้วก็จะมี log แจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนซื้อยศ เอ็กซ์ เก้าสอง เนี่ยก็ได้ซื้อยศ สิบแปด บวกไป ราคายศ สิบ บาท เซฟยศสำเร็จนะครับ โอเค ก็จะมี log ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับ ส่วนตรงด้านนี้เรื่องการโอนยศนะครับ หากโอนยศแล้วจะไม่สามารถรับยศคืนได้นะครับ โอนยศจะเสียค่าบริการเพิ่มเติมนะฮะ ยศที่คุณซื้อก็คือยศ สิบแปด บวก ราคาโอนยศ ห้า บาทนะครับ แล้วก็ผมจะกดเริ่มดำเนินการเลยนะครับ อ่า เลือกยศที่คุณต้องการโอนนะครับ ผ่านเมนูด้านนี้นะ โอเค ผมก็จะเลือกยศ สิบแปด บวก แล้วก็เลือกคนที่คุณจะโอนยศให้นะครับ ตรงเมนูด้านนี้นะ อ่า ผมจะโอนให้ ให้ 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 โอนให้ โอนให้ เอ่อ bot ตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่า ทาง bot เนี่ยก็จะส่งการยืนยันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นที่แน่ใจว่าเราไม่ได้กดผิดนะครับ ผู้ใช้ L เนี่ย อ่า ราคาโอนยศเนี่ย ห้า บาทนะครับ จะมอบยศ สิบแปด บวกให้คนนี้นะครับ ก็จะเป็น bot ตัวนี้
Yes!
แล้วสถานะรอโอนบทบาทนะครับ ถ้าเรากดยืนยันมันก็จะโอนยศให้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดู อ่า ดู bot กันนะครับ ตอนนี้ทาง bot เนี่ยก็ยังไม่มียศใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมียศแค่ bot กลาง โอเค พอผมกดยืนยันปั๊บ โอเค ได้โอนยศเรียบร้อยแล้วนะครับ ยศที่คุณถ่ายโอนก็คือจะเป็นยศ สิบแปด บวก ส่งมอบให้กับคุณ วาย เอ็กซ์ นะครับ จำนวนเงินที่ชำระคือ ห้า บาท ราคาค่าโอนยศนะครับ ยอดเงินคงเหลือก็จะ เจ็ดสิบห้า บาท ลิ้นพันหมดแล้ว ก็มาดูยศ bot กันนะครับ โอเค ตอนนี้ bot ก็จะได้ยศ สิบแปด บวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วยศเราล่ะ ยศเราก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วถ้าผมมากดรับยศคืนล่ะ กดรับยศคืน โอเค ขอปิดเมนูดักพวกนี้ก่อนนะครับ ผมกดรับยศคืนปุ๊บ อ่า คุณได้กู้ยศคืนทั้งหมดแล้ว ยศที่คุณเซฟเอาไว้รับคืนหมดแล้วนะ ก็จะเป็นยศ เอ่อ ยืนยันกับยศเช็คสลิปนะครับ ส่วนยศ สิบแปด บวกเนี่ย เราจะไม่สามารถ ไม่สามารถรับยศคืนได้นะครับ เพราะเราได้ทำการโอนให้ไอ้ bot ตัวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วทีนี้มาดู log กันบ้าง แจ้งเตือนโอนยศ โอเค ก็จะเป็นแจ้งเตือนโอนยศสำเร็จผู้ใช้ L เนี่ย ส่งมอบยศ สิบแปด บวกให้กับคุณ bot ตัวนี้ แล้วก็สถานะการโอนยศก็คือสำเร็จนะครับ เวลาประมาณนี้ โอเค วันนี้ก็ไปแล้วครับ ใครต้องการเข้ากลุ่มเฟซเนี่ย ผมจะคัดคนหน่อยนะครับ ไม่ได้รับมั่ว รับเฉพาะเฟซจริงเท่านั้นนะครับ เฟซการ์ตูน เฟซปลอม เฟซหมกเนี่ยไม่ได้รับเลย
Oh my god.
ก็ไม่ต้องขอเข้ามากันนะครับ ถ้าจะเข้าก็เอาเฟซจริงเข้ามานะ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ